สวัสดีครับครูพละพาติวนะครับรวมกับเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับวันนี้จะมาทำการติวครับในเรื่องของวิชาการศึกษานะนั่นคืออยู่ในเรื่องของการแนะแนวนั่นเองนะครับแล้วก็ รวมถึงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสรุปครับเกี่ยวกับเรื่องของการแนะแนวนะครับว่าตรงไหนเนี่ยที่มันสมควรที่จะเป็นข้อสอบได้ในเรื่องของวิชาการศึกษานะครับหรือวิชามาตรฐานการสอนนะครับคราวนี้เนี่ยขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องครูพละพาติวกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไม่เสียเวลากันแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มชมเริ่มติวกันพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะมาครับเรื่องแรกก็คือการแนะแนวใช่ไหมเขาบอกว่าการแนะแนวเนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทข้อสอบก็สามารถ ออกได้แล้วเนี่ยว่าการแนะแนวแบ่งออกเป็นกี่ประเภทเนี่ยคุณก็ตอบไป3ประเภทเนี่ยบวก1แล้ว ใช่ป่ะบวก1แล้วคราวนี้มีอะไรบ้าง1ครับคืออะไรการแนะแนวการศึกษานะครับ2คือการแนะแนวอาชีพ3คือการแนะแนวด้านส่วนตัวและก็สังคมนะหลักการจำคุณก็จำไปว่าศึกษา อาชีพแล้วก็ ส่วนตัวนะครับ นี่ก็สามารถจำแบบนี้ได้ คุณก็จำไป นะครับนี่ก็คือประเภทของการแนะแนวนะก็คือเป็นมีทั้งหมดใน3ประเภทย้ำอีกหนึ่งรอบสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทประกอบไปด้วยการแนะแนวการศึกษาการแนะแนวอาชีพการแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม ข้อสอบเขาก็จะเอามาหลอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ประเภทของการแนะแนวนะครับคุณก็ต้องจำอันที่1 2แล้วก็3นี้ให้ได้นะครับจำให้ได้ ต่อไป เราไปดูความหมายของแต่ละอย่างกันนะครับมาดูการแนะแนวการศึกษาก่อนนะการแนะแนวการศึกษาหมายถึงอะไรครับหมายถึงกระบวนการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษา โดยเฉพาะเช่นแนวทางในการศึกษาต่อการเลือกโปรแกรมการเรียนนะครับนี่ก็คือการแนะแนวการศึกษานะครับต่อไป การแนะแนวอาชีพครับการแนะแนวอาชีพคืออะไรครับหมายถึง กระบวนการให้ความช่วยเหลือนักเรียนครับเกี่ยวกับการวางแผนการตัดสินใจเลือกอาชีพเพื่อช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ค้นพบอาชีพที่เหมาะสมกับความสามารถ ความถนัดความสนใจและสภาพร่างกายของใคร มันตกไปของนักเรียนนะครับ นะครับต่อไป3นะครับ3การแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคมนะครับหมายถึงอะไร หมายถึงกระบวนการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องที่นอกเหนือจากด้านการศึกษาและอาชีพนะครับเป็นการช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความเข้าใจในตนเอง สภาพแวดล้อมทำให้สามารถมีชีวิตและปรับตัวได้อย่างมีความสุขนั่นเองนี่ก็คือ ประเภทของการแนะแนวนะครับแนะแนวการศึกษาแนะแนวอาชีพแล้วก็แนะแนวด้านส่วนตัวและสังคมนะครับ ต่อไปไปดูเรื่องอื่นต่อ นะครับมาดูงานบริการแนะแนวกันบ้างนะครับเมื่อกี้เรารู้จักประเภทไว้แล้วคราวนี้เราต้องมาดูงานบริการแนะแนว นะครับหนึ่งคือ บริการศึกษาเด็กเป็นรายบุคคลนี่คือลำดับหนึ่งข้อสอบถามได้แล้วนะครับว่า งานบริการแนะแนวข้อแรกคืออะไรนะสิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออะไรนี่ไง ก็คือต้องศึกษาเด็กเป็นรายบุคคลก่อนนะครับหมายถึงอะไรครับก็คือบริการศึกษาเด็กเป็นรายบุคคลเป็นบริการอันดับแรกของบริการแนะแนวเป็นบริการที่ให้ผู้แนะแนวและครูเนี่ยสามารถรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลช่วยให้ผู้แนะแนวสามารถรู้จักนักเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่ keyword สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริการอันดับแรกของบริการแนะแนว อันนี้คือบวก1แล้ว นะครับต่อไปนะครับ บริการสนเทศนะครับก็คืออะไรครับบริการสนเทศหมายถึงบริการสนเทศให้ความรู้ข่าวสารต่างๆทั้งด้านการศึกษา การเลือกอาชีพและการปรับตัวเข้ากับสังคมบริการสนเทศเนี่ยนะจะให้ความรู้ข่าวสารนอกเหนือจากการเรียนครับช่วยให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น เกี่ยวกับในเรื่องของการบริการสนเทศนะครับและต่อไปนะครับ นี่คือหัวใจเลยนะครับบริการให้คำปรึกษานะครับมันเป็นหัวใจของบริการแนะแนว ตรงนี้ก็ บวก1นะครับตรงนี้ก็จำไว้ด้วยนะบวก1อันนี้สำคัญมากๆเลยหมายถึงอะไรครับหมายถึงบริการให้คำปรึกษานับว่าเป็นหัวใจของบริการแนะแนว ซึ่งถือว่าเป็นบริการที่สำคัญที่สุดในบริการแนะแนวครับการบริการแนะแนวที่จัดขึ้นในสถานศึกษาเนี่ยจะขาดบริการให้คำปรึกษาไปไม่ได้เลยเพราะว่าบริการให้คำปรึกษาเนี่ยสำคัญมากๆต่อนักเรียนนะครับเช่นเด็กนักเรียนมีปัญหาอะไรก็คือมาปรึกษาได้นะครับเราก็เป็นครูก็ควรที่จะแนะแนวเด็กได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่4ครับก็คือบริการจัดวางตัวบุคคลนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงการจัดวางตัวบุคคลเป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับการบริการต่างๆเป็นการวางตัวบุคคลให้เหมาะสมกับงานตามที่คัดเลือกครับเป็นบริการที่ช่วยให้บุคคลเนี่ยได้เรียนตามวิชาที่ตนเองชอบนี่ก็คือ บริการจัดวางตัวบุคคลนะครับสุดท้ายเลยนะครับข้อที่5นะครับด้านที่5ก็คือ บริการติดตามผลและวิจัยนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงบริการติดตามผลเป็นบริการสุดท้ายของบริการแนะแนวเป็นการติดตามดูว่าการจัดบริการต่างๆที่ได้ดำเนินการไปแล้วนั้นเนี่ยได้ผลมากน้อยเพียงใดนี่ก็บวก1อีกนะครับเพราะว่าเป็นบริการสุดท้ายของแนะแนว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจำไปด้วยนะมีทั้งหมด5นะครับเกี่ยวกับการบริการแนะแนวมี5บริการ ตรงนี้ก็มีคะแนนอีกนะครับ แฟรงค์พาสันนะครับเป็นบิดาแห่งการแนะแนว บวก1ไป ต่อไปมาดูหน้าที่ของการแนะแนวครับ หน้าที่ของการแนะแนวเนี่ยก็ได้มีอยู่3ประการนะครับมีอะไรบ้างประกอบไปด้วยเพื่อป้องกันปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็เพื่อส่งเสริมพัฒนานะครับมาดูในเรื่องของเพื่อป้องกันปัญหาก่อน ป้องกันปัญหาทำไมนะครับการแนะแนวเนี่ยมุ่งจะป้องกันไม่ให้นักเรียนเกิดปัญหาหรือความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตของตนเองนะครับ 2เพื่อแก้ไขปัญหาหมายถึงอะไรครับหมายถึง การแนะแนวมุ่งจะช่วยนะครับนักเรียนเนี่ยในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองนั่นเองนะครับและ3ส่งเสริมพัฒนานะครับการแนะแนวมุ่งจะส่งเสริมนักเรียนทุกคนให้เกิดความเจริญงอกงามมีพัฒนาการในด้านต่างๆอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะประกอบไปด้วยป้องกันนะครับ แก้ไข แล้วก็ส่งเสริม นี่ก็คือหน้าที่ของบริการแนะแนวมีทั้งหมด3ประการนะครับตรงนี้ควรจำไปด้วยนะเพราะว่าเป็นประเด็นในการออกข้อสอบนะครับและออกข้อสอบทุกปีแน่นอนนะครับ ต่อไปเราไปดูสิ่งที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับออกทุกปีเหมือนกันนั่นก็คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน5ขั้นนะครับ มีทั้งสิ้น5ขั้น5ขั้นประกอบไปด้วยอะไร1เลยมาดูอันดับแรกก่อนขั้นที่1หมายถึงขั้นที่1การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล นะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงการเยี่ยมบ้านนักเรียนการประเมินพฤติกรรมนักเรียน SDQ ระเบียนสะสมข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพข้อมูลเกี่ยวกับผลการเรียนนั่นเองนี่คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลขั้นที่1นะครับเป็นประเด็นในการออกข้อสอบแล้วนะขั้นที่1คืออะไรคุณก็ต้องตอบให้ได้นะครับ ต่อไปขั้นที่2นะครับก็คือขั้นเกี่ยวกับการคัดกรองนักเรียนนะครับหมายถึง สรุปแบบคัดกรองนักเรียนทั้งชั้นเรียนกลุ่มปกติกลุ่มพิเศษ กลุ่มเสี่ยงแล้วก็กลุ่มมีปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้การคัดกรองนักเรียนเนี่ยมีทั้งหมด4กลุ่มนะครับ4กลุ่มประกอบไปด้วยปกติพิเศษเสี่ยงแล้วก็มีปัญหานะครับต่อไปครับขั้นที่3นะครับ ขั้นการส่งเสริมพัฒนานะครับหมายถึงอะไรครับส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนตามความสนใจความถนัดและความสามารถจัดกิจกรรมโฮมรูมประจำวิชาแล้วก็ประชุมผู้ปกครองก็สอบถามว่าการประชุมผู้ปกครองอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไปว่าขั้นที่3ก็คือการส่งเสริมพัฒนานะครับต่อไปครับขั้นที่4นะครับการป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับคืออะไรครับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆนะครับและขั้นที่5ครับขั้นที่5ก็คือการส่งต่อภายในและภายนอกนะครับหมายถึง การส่งต่อนักเรียนที่ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเนี่ยเช่นพบแพทย์นักจิตวิทยาครูแนะแนวเพื่อแก้ไขต่อไปนะครับนี่ก็คือ 5 ขั้นนะข้อสอบเคยถามว่าขั้นที่ 5 หรือขั้นสุดท้ายของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเนี่ยคืออะไรก็ตอบไปว่าการส่งต่อนั่นเองนะครับตรงนี้ผมให้ keyword ในการจำไปนะครับรู้จักคัดกรองพัฒนาป้องกันและส่งต่อ ก็ควรจำไปด้วยนะครับตรงนี้ ตกไปไม่โทร ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละพาติวด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ติววิชาอื่นๆเนี่ยก็สามารถไล่ดูในช่องครูพละพาติวได้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยภาคกนะครับกฎหมายนะครับพวกภาษาไทยนะครับแล้วก็ คณิตศาสตร์เล็กน้อยนะครับมีทำไว้แล้วนะครับพวกวิชาการศึกษาแล้วก็ถ้าท่านใดติววิชาเอกพละศึกษาก็สามารถเข้าไปติวได้เลยนะครับรวมถึงท่านใดสนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษาก็สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจ เตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ